ที่อาคารประชารักษ์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับทนายกุ้งอำนวยพรมณีวรทีมกฎหมายทนายเดชากิติวิทยานันท์ได้เดินทางเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีกับพระเมธีวชิโรดมหรือพระอาจารย์วชิรเมธีในฐานะตัวการสนับสนุนคนมาลงทุนในข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฉ้อโกงประชาชนนะครับโดยมีหลักฐานคลิปที่พระอาจารย์วชิรเมธีไปเทศชักชวนประชาชนลงทุนให้รีบตัดสินใจถ้าอยากเป็นเศรษฐีเพียงวันเดียวต้อง The Icon เท่านั้นและคลิปเสียงที่เทศระบุว่าถ้าใครไม่มาอบรมสัมมนาเป็นพวกดักดานนอกจากนี้ยังนำหลักฐานเช่นภาพถ่ายของพระอาจารย์วชิรเมธีถ่ายร่วมกับกลุ่มผู้ต้องหาและบอสพอลภาพตลปัตรและภาพโบสถ์ที่มีสัญลักษณ์ The Icon ซึ่งเป็นเครื่องหมายของกลุ่มผู้ต้องหาทำให้เชื่อได้ว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการโฆษณาชวนเชื่อลักษณะเดียวกับบอสดาราคือเป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันอย่างไรก็ตามจะไปยื่นปปง.ตรวจสอบเส้นทางการเงินของพระวชิรเมธีที่ได้รับจาก The Icon เนื่องจากเห็นว่าเงินที่บอสพอลเคยส่งเสียเลี้ยงดูอดีตภรรยาและบุตรยังถูกอายัดดังนั้นเงินที่ The Icon มอบให้กับพระวชิรเมธีจะต้องถูกอายัดเช่นกัน